สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC ที วี กันได้นะคะ
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ three in one ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้
สวัสดิการแรงงานสมุทรปราการร่วมกับ AHF และ ที บี ซี ส่งเสริมนโยบายการจัดการด้าน เอช ไอ วี และวัณโรคในสถานประกอบการสร้างค่านิยม สาม ไม่ไม่ตีตราไม่เลือกปฏิบัติไม่ละเมิดสิทธิต่อบุคคลภายหลังมีกระแสข่าวนักธุรกิจหนุ่มชาวอินเดียหลอกคบหาและหลับนอนกับหญิงสาวในเขตสำโรง เมืองสมุทรปราการตามข่าวมีมากถึง หนึ่งร้อย คนจนต้องร้องสายไหมต้องรอดล่าสุดจากกระแสข่าวดังกล่าวทำให้วันนี้ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสมุทรปราการ ได้ร่วมกับสมาคมแนวโรคไทยต้านภัยเอดส์ TBCA และมูลนิธิเอดส์เฮลท์แคร์ AHF ประเทศไทยจัดการประชุมเชิงปฏิบัติการหลักสูตรสำหรับผู้บริหารเจ้าของกิจการและแกนนำในหัวข้อ การป้องกันและบริหารจัดการด้านเอดส์และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ในสถานประกอบกิจการเพื่อให้นายจ้างและลูกจ้างมีความรู้ความเข้าใจเรื่อง เอช ไอ วี เอดส์โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์และวัณโรคอย่างถูกต้องสร้างความตระหนักในการลดพฤติกรรมเสี่ยงต่อการติดเชื้อส่งเสริมการเข้าถึงสิทธิประโยชน์สร้างค่านิยมองค์กรด้านการไม่ตีตราการไม่เลือกปฏิบัติและไม่มีการละเมิดสิทธิต่อบุคคลนำไปสู่การมีมาตรฐานสากล เอ เอส โอ ที Thailand และกำหนดเป็นนโยบายขององค์กรเกิดภาพลักษณ์ที่ดีและส่งเสริมความรับผิดชอบต่อสังคมขององค์กร ซี เอส อาร์ โดยมีนายพัฒนชาติชุมทองสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสมุทรปราการเป็นประธานเปิดงานพร้อมย้ำเตือนให้หนุ่มสาวชั้นธนาที่เข้ารับการอบรมในครั้งนี้ตระหนักและตื่นตัวในการรู้จักป้องกันตนเองตอนนี้ถือว่าในพื้นที่สมุทรปราการถือว่าเป็นเขตพื้นที่สีแดงมีภัยใกล้ตัวหวังว่าความรู้ที่ได้จะนำไปบอกต่อเพื่อนร่วมงานและเฝ้าระวังนักธุรกิจหนุ่มชาวอินเดียรายนี้การป้องกันและบริหารจัดการด้านเอดส์และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ในสถานประกอบกิจการเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่มีความสำคัญในสถานประกอบกิจการเพื่อให้นายจ้างและลูกจ้างมีความรู้ความเข้าใจเรื่องของ เอช ไอ วี และโรคติดต่ออื่นๆอย่างถูกต้องผมขอชื่นชมกับการเอาใจใส่ของหน่วยงานและสถานประกอบกิจการในจังหวัดสมุทรปราการเพราะทุกวันนี้สถิติปัจจุบันในที่สมุทรปราการมียอดผู้ติดเชื้อมากถึง หกพันแปด ร้อยสามสิบสาม ราย นายพรชัยจิรวินิจนันท์ผู้อำนวยการกรรมการผู้จัดการสมาคมแนวร่วมภาคธุรกิจไทยต้านภัยเอดส์กล่าวเสริมว่าโครงการนี้มีวัตถุประสงค์หลักเพื่อสร้างความตระหนักในการที่จะร่วมกันลดพฤติการเสี่ยงต่อการติดเชื้อ เอช ไอ วี วัณโรคโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ต่างๆโรคอุบัติใหม่รวมถึงส่งเสริมการเข้าถึงและรู้เรื่องสิทธิประโยชน์ต่างๆการไม่ตีตราและเลือกปฏิบัติไม่มีการละเมิดสิทธิต่อบุคคลและเพื่อส่งเสริมให้สถานประกอบกิจการมีแนวทางป้องกันและบริหารจัดการด้านเอดส์และวัณโรคอย่างถูกต้องตามนโยบายของกระทรวงแรงงาน และขอขอบคุณมูลนิธิเอดส์เฮลท์แคร์ ประเทศไทย ผู้สนับสนุนสำคัญหลักที่ทำให้เกิดกิจกรรมดีๆในครั้งนี้ นายกฤษยามอารยวงศ์ชัย ผู้อำนวยการมูลนิธิเอดส์เฮลท์แคร์ ประเทศไทยเปิดเผยว่า เอ เอช เอฟ เป็นองค์กรหนึ่งที่ขับเคลื่อนงานเพื่อมุ่งสู่การยุติ เอช ไอ วี เอดส์มาอย่างยาวนานปัจจุบันดำเนินโครงการอยู่ใน สี่สิบห้า ประเทศทั่วโลกสำหรับประเทศไทยเราได้ทำงานร่วมกับภาคีมากกว่า สามสิบ องค์กรทั่วประเทศมาอย่างต่อเนื่องกิจกรรมในวันนี้เป็นอีกหนึ่งประเด็นสำคัญที่ เอ เอช เอฟ ให้ความสำคัญในการส่งเสริมและสนับสนุนผู้นำและผู้แทนองค์กรที่เข้าร่วมอบรมเกิดความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับ เอช ไอ วี โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์และวัณโรค ซึ่งปัจจุบันเป็นโรคที่ไม่ได้ติดต่อกันง่ายๆหากรู้วิธีการป้องกันประกอบกับวิวัฒนาการด้านการรักษาก็ก้าวหน้าไปมากจนทำให้ผู้อยู่ร่วมกับเชื้อ เอช ไอ วี สามารถใช้ชีวิตทำงานและมีครอบครัวแบบคนทั่วไปได้ดังนั้นเราต้องช่วยกันส่งต่อความรู้ความเข้าใจนี้ไปยังคนรอบตัว ซึ่งสถานประกอบการเป็นจุดสำคัญในการสร้างความเข้าใจดังกล่าวเมื่อพนักงานทุกคนมีความตระหนักรู้ก็จะลดการตีตราการเลือกปฏิบัติและการละเมิดสิทธิต่อบุคคลให้หมดไปรวมทั้งสามารถสื่อสารต่อไปยังคนในครอบครัวญาติพี่น้องและเพื่อนๆต่อไป มาตรฐาน เอ เอส โอ ที Thailand คือมาตรฐานการป้องกันและบริหารจัดการด้านเอดส์วัณโรคในสถานประกอบกิจการมอบให้กับสถานประกอบกิจการที่เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการที่จัดขึ้นโดยสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดต่างๆร่วมกับสมาคมแนวร่วมภาคธุรกิจไทยต้านภัยเอดส์ TBCA และองค์กรภาคี
ไทยมาประมาณ สิบ กว่าปีนะครับ จุดเริ่มต้นที่เราเข้ามาทำงานในประเทศไทย เพราะว่าตอนนั้นมันเป็นช่วงรอยต่อของนภา Extension นะครับทำให้ migrant หรือว่าประชากรข้ามชาติส่วนหนึ่งเนี่ยเขาไม่สามารถเข้าถึงการรักษาได้ ซึ่ง พันธกิจหรือว่าจิตวิญญาณสำคัญของการทำงานของ AHF ก็คือทุกคนต้องเข้าถึงการรักษาไม่ว่าเขาจะมี เชื้อชาติหรือสถานะใดๆก็ตามนะครับ แต่ว่าหลังจากที่เราเข้ามาทำงานในประเทศไทยเนี่ยเราก็ได้ขยายการทำงานของเราไปจนครอบคลุมทุกๆกลุ่มประชากรในปัจจุบัน จนกระทั่งในปัจจุบันนี้เราทำงานอยู่ใน เกือบทุกภูมิภาคของประเทศไทยนะครับกับ partner กว่า สี่สิบ แห่งทั่วประเทศครับผม ส่วนงานในวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นภารกิจหนึ่งภารกิจหนึ่งที่สำคัญของ AHF ครับเพราะว่าหนึ่งใน หัวใจสำคัญของการทำงานด้าน เอช ไอ วี ก็คือเราจะต้องไม่ตีตาและก็ไม่เลือกปฏิบัตินะครับเพราะว่าตราบใดก็ตามที่เรายังคงปล่อยให้มีการตีตาหรือเลือกปฏิบัติเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะยุติเอดส์ได้นะครับแล้วก็งานวันนี้เราให้ความสำคัญมากๆเพราะว่าเราไม่ได้แค่มาให้ความรู้เกี่ยวกับด้าน เอช ไอ วี นะครับแต่ว่าผมมองว่าเรากำลังมาสร้างสังคมที่ให้โอกาสสังคมที่ไม่ตีตาสังคมที่เท่าเทียมด้วยกันนะครับเพราะว่าการที่คนคนหนึ่งนะครับเขามีเชื้อ เอช ไอ วี จริงๆแล้วมันไม่ได้ทำให้ความเป็นคนของเขาลดน้อยลงไปหรือว่ามันไม่ได้ทำให้ศักยภาพความสามารถในการทำงานของเขาลดน้อยลงไปเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เราสามารถสร้างสังคมที่ไม่ตีตาและก็ไม่เลือกปฏิบัติในที่ทำงานได้ในองค์กรได้นะครับนั่นเท่ากับว่าเรากำลังให้โอกาสคนให้เขาได้มีงานทำให้เขาได้ดูแลครอบครัวได้แล้วก็องค์กรเองสถานประกอบการเองก็อาจจะมีโอกาสในการได้คนที่มีความสามารถมีศักยภาพเข้ามาทำงานในองค์กรนะครับแล้วก็เหนือไปยิ่งกว่านั้นก็คือทุกคนกำลังมีโอกาสในการที่ จะได้เป็นส่วนหนึ่งในการยุติเอดส์ร่วมกันครับสถานการณ์เอดส์ในปัจจุบันในประเทศไทยนะครับก็จริงๆหลายท่านน่าจะทราบข่าวว่าอัตราการติดเชื้อมีการเพิ่มสูงขึ้นนะครับก็คือตอนนี้เรามีอัตราการติดเชื้ออยู่ประมาณ เก้าพัน กว่ารายนะครับแต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือ ค่อนข้างพบผู้ติดเชื้อรายใหม่ในกลุ่มประชากรค่อนข้างมากก็คือเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับดังนั้นสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องเร่งมือช่วยกันทำก็คือสร้างความตระหนักให้มากขึ้นนะครับส่งเสริมการเข้าถึงการตรวจและการดูแลรักษาให้มากขึ้นครับผมโดยเฉพาะในกลุ่มประชากรครับจริงๆอยากจะบอกน้องๆทุกคนนะครับว่าการการมีเพศสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดานะครับแต่ว่าสิ่งสำคัญคือขอให้เรามีเพศสัมพันธ์ด้วย ความตระหนักด้วยความปลอดภัยรู้จักป้องกันทั้งตัวเราเองและก็คู่นอนของเราครับ สิ่งสำคัญก็คือเราจะต้องใช้ถุงยางอนามัยนะครับ
ผมพรชัยจิระวินิตนันท์นะฮะจากสมาคมแนวร่วมภาคธุรกิจไทยต้านภัยเอดส์นะฮะภาษาอังกฤษก็คือ Thailand Business Coalition on AIDS นะฮะหรือ TBCA เราจะเรียกตัวเองว่าเราเป็น TBCA ซะส่วนใหญ่ TBCA ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี สองห้าสามเก้า นะครับเป็นช่วงที่ตอนนั้นเอดส์กำลังบูมแล้วก็เอดส์ เผยแพร่ในประเทศไทยนี่เยอะมากเมื่อก่อนนี้เรารับเรารับเงินทุนสนับสนุนจากสหประชาชาติรับเงินทุนจากชุด Global Fund แต่พอมาหลังๆเนี่ยเมื่อเทคโนโลยีมันเจริญมากขึ้น การควบคุมดูแลรักษาเรื่องโรคเอดส์เนี่ย มันก็ลดน้อยลงไปคนมาให้ความสำคัญเนี่ยน้อยลงไปเยอะมากนะครับ ปัญหาสำคัญตอนนี้คือว่าคนแทบจะลืมเลือนว่าเอดส์ เอช ไอ วี เอดส์เนี่ยยังอยู่ในสังคมไทยอยู่ นะฮะ ตามสถิติตัวเลขซึ่งทาง กระทรวงสาธารณสุขกรมควบคุมโรคเป็นเป็นเป็นคนเก็บไว้นะฮะเมื่อเมื่อปีที่แล้วเนี่ยมีผู้ติดเชื้อรายใหม่ เก้าพันสองร้อย คนโดยประมาณนะครับในในขณะที่ปัจจุบันนี้เนี่ยมีผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี เอดส์ เนี่ยอยู่ในประเทศไทยประมาณ ห้าแสนสองหมื่น คนนะครับมีอยู่ประมาณ สี่แสนเจ็ดหมื่น คนซึ่งเข้าอยู่ในระบบแล้วก็รับรับยาต้าน รับการรักษาหรือหรือได้รับการดูแลจากกระทรวงสาธารณสุขหรือจากรัฐบาลไทยและท่านจะเห็นว่ามันยังมีส่วนต่างกันอยู่ ส่วนต่างคืออีก สามสี่ หมื่นคนเนี่ยซึ่งเราไม่รู้ว่าเป็นใคร นะครับ ยังคงใช้ชีวิตอยู่ใน สังคมไทยอยู่ แล้วก็ เนื่องจากว่า ปีนี้เนี่ย รัฐบาลเพิ่งผ่านกฎหมายสมรสเท่าเทียมนะครับคือรัฐบาลแบบ เราให้ความสำคัญกับ ความสำคัญของเพศความแตกต่างทางเพศนะครับ เรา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 ไม่รู้ว่าคนซึ่งซึ่งมีมีอีกลักษณะหนึ่งหรืออย่างเรียกที่เราเรียกว่า แอล จี บี ที คิว เนี่ยนะครับเราอาจจะเห็นว่าเขามีจัดงาน Pride มีการจัดงานอะไรเยอะแยะเยอะแยะ แต่ว่ามีส่วนหนึ่งหรือเรียกว่าเป็นส่วนน้อยก็ได้ซึ่งใช้ชีวิตแบบ ขาดความระมัดระวังเราจะเรียกว่าอย่างนี้ดีกว่าฮะซึ่ง ชีวิตเขาบางทีเขาไม่ให้ความสนใจเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามันไปมีผลกระทบกับคนที่อยู่รอบข้างด้วยเพราะนั้นเราเราจึงอยากจะ รื้อฟื้นหรือไม่ใช่รื้อฟื้นยังคงคอนเซปต์ของการที่เรียกว่า ทุกคนต้องมีการป้องกัน นะครับเพราะนั้นในส่วนของการป้องกันเนี่ย สถิติที่ว่าให้เมื่อกี้เนี่ย รายใหม่ เก้าพันสองร้อย คนเนี่ย มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นอยู่ในระหว่างช่วงอายุระหว่าง สิบสี่ ถึง ยี่สิบสอง แล้วก็เกือบเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยระหว่าง ยี่สิบสอง ขึ้นไปถึง อายุ สี่สิบ จะเห็นได้ว่าช่วงนี้เป็นช่วงของการเจริญเติบโตของเด็กส่วนหนึ่งแล้วก็ของคนวัยทำงานส่วนหนึ่ง นะฮะโครงโครงการนี้เนี่ยเราได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิ AHF ให้มาเน้นส่วนสำคัญตรงของ ผู้ใช้แรงงานนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเรายังมีโครงการที่ทำกับ โรงเรียนนะครับ เรารับงบประมาณจากสปคม จากกทมเพื่อที่จะทำกิจกรรมแบบเดียวกันเนี่ยแต่ว่าหลักสูตรจะปรับลงไปให้เหมาะสมสำหรับเด็กครับผมก็เป็นเป็นโครงการคร่าวๆของ ที บี ซี
ทีมข่าว AEC ที วี Channel รายงาน ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ three in one ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย